ណាត់គ្នា
นัดกัน
ជួបគ្នាម៉ោងប៉ុន្មាន
เจอกันกี่โมง
មកឲ្យទាន់ម៉ោង
มาให้ทันเวลา
ឥឡូវម៉ោងប៉ុន្មានហើយ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ថ្ងៃត្រង់
เที่ยงตรง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปของเรามาพูดภาษาเขมรกันเถอะ
มาพูดภาษาเขมรกันเถอะ
มูนีอาทิตย์หน้าเนี่ยเรานัดกันกี่โมงนะ
11โมงเช้าครับ ម៉ោង11ព្រឹក ម៉ោង1ដល់10ព្រឹក
ก็คือ 11 โมงเช้า เอ๊ะแต่ทำไมมี2แบบอ่ะ
พูดได้สองแบบ ถ้าพูดว่า11
ดอบมวย
เหมือนไทยพูดว่า11ครับ
อ๋อ แล้วอีกอันนึงอ่ะ
1ដល់10
มวยดอนดอบ
เหมือนไทยพูดว่า11ครับ
อ๋อ <laughs> โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งงงกันไปค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเวลาและการนัดหมายกัน พร้อมกันแล้วใช่ไหม
ครับ
ไปกันเลยค่ะ
พูดเขมรไม่ยาก ลองดิ
เรานัดกัน
យើងណាត់គ្នា
เราเจอกันกี่โมง
យើងជួបគ្នាម៉ោងប៉ុន្មាន
อย่าสายนะ
កុំយឺត
มาให้ทันเวลา
មកឲ្យទាន់ម៉ោង
แล้วพบกัน
ចាំជួបគ្នាយើងណាត់គ្នា
เยิงหนัดคะเนีย
យើងជួបគ្នាម៉ោងប៉ុន្មាន
เยิงจวบคะเนียมงป่นมาน
កុំយឺត
ก่มยืด
មកឲ្យទាន់ម៉ោង
เมาโอยต่วนมง
ចាំជួបគ្នា
จำจวบคะเนียตอนนี้กี่โมงแล้ว
ពេលនេះម៉ោងប៉ុន្មាន
9 โมงเช้า
ម៉ោង9ព្រឹក
10 โมงครึ่ง
ម៉ោង10កន្លះ
เที่ยงตรง
ថ្ងៃត្រង់
6 โมงเย็น
ម៉ោង6ល្ងាច
2 ทุ่ม
ម៉ោង8យប់ ពេលនេះម៉ោងប៉ុន្មាន
เตนี้เมาป่นมาน
ម៉ោង9ព្រឹក
เมาปรำบวนปรึก
ម៉ោង10កន្លះ
เมาดับก่อนละ
ថ្ងៃត្រង់
ชงไงตรอง
ម៉ោង6ល្ងាច
เมาปรำมวยละเงียด
ម៉ោង8យប់
เมาปรำเบยยบ นัดกันเรียบร้อยแล้วข้าวของก็เตรียมแล้วแต่พี่ยังไม่รู้เลยอะว่าเมืองที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ยมีที่ไหนบ้าง
นอกจากเมืองพนมเปญบ้านผมจะพาไปบัตตำบองครับ
อ๋อก็คือพัตตาบองใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อดีๆน่าสนใจน่าสนใจ เพื่อนๆคะก่อนที่เราจะไปกันเดี๋ยวเราไปฟังครูป้อมพูดถึงเมืองพัตตาบองกันดีกว่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
อ่านออกเขียนได้
นัดกันดูที่คำศัพท์นะคะ นออาตอบนตอ นะคะ ถอดออกมาเป็นคำอ่านก็คือนอนเนนแม่หันอากาศต่อเต่า ออกเสียงว่านัดนะคะ ถ้าดูที่ความหมายภาษาไทยเราใช้นอนหนูแม่หันอากาศดอเด็ก ออกเสียงว่านัดเหมือนกัน นัดขแมนัดไทยออกเสียงเหมือนกันความหมายเหมือนกันแต่ว่ารูปเขียนต่างกันนะคะ คำที่สองกเนีย โกจึงโนนะคะสระเอีย รูปอ่านนั้นออกเสียงว่าเอียนะคะกเนียแปลว่ากัน นัดกเนีย นัดกันนะคะ เสียงเหมือนนะคะความหมายตรงแต่รูปตัวอักษรต่างกันนะคะนัดคเนียนัดกัน ดูคำที่สองนะคะยาวสักนิดนึงแต่ว่าความหมายก็จะเหมือนกับของภาษาไทยเรานั่นเอง มออยตวนโม กลมยืด มาให้ทันเวลา อย่าสายนะคะ สำนวนนี้ค่อนข้างยาวสักนิดนึงแต่ว่าเป็นภาษาพูดนะคะเอาคำที่หนึ่งก่อนโมกอโมนะคะออกเสียงว่ามานะคะโมมอแปลว่ามา โอยนะคะอสระโอโยโอยแปลว่าให้นะคะคำที่สามตวน เห็นเป็นตัวหลายๆตัวนี่นะคะตัวที่หนึ่งโต เอียโนบันเตาะออกเสียงว่าอัวนะคะโตอัวโนตวนถอดเสียงตวนออกมาก็คือทออะนอทัน นะคะเสียงไม่เหมือนกันรูปไม่เหมือนกันแต่ความหมายที่ตั้งมันอันเดียวกันนะคะ มาให้ทัน โมงก็คือเวลากล่อมยืดอย่าสาย นะคะโมไอตวนโมงกล่อมยืดมาให้ทันเวลาอย่าสายนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเวลาในหนึ่งวันเนี่ยมันจะมีเวลาไหนบ้าง ลองคิดดูตั้งแต่เช้าขึ้นมานะคะ6 โมงเช้าถึงเที่ยงอันนี้เราบอกว่าเช้าเขาเรียกว่าปรึก นะคะพอเที่ยงวันก็เป็นทงายตรองทงายตรองนะคะวันที่มันตรงก็คือเที่ยงวันนะคะช่วงบ่ายล่ะโรเซียลนะคะโรเซียล พอถึงตอนเย็นละเงียด ละเงียดนะคะค่ำก็คือยุบ พอยุบเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปถึงเที่ยงคืนยุบอาเทรียดนะคะยุบอาเทรียดนะคะดังนั้นเวลาบอกเวลาของขแมร์เนี่ยก็ใช้เหมือนกับของฝรั่งเหมือนกัน AM กับ PM นะคะแต่เขาซอยย่อยมากขึ้น
จำได้ รู้จริง
เราเรียนภาษาขแมร์กันมาพอสมควรแล้วนะคะพูดได้ต่อไปนี้เราไปเที่ยว ที่เมืองขแมร์บ้างนะคะมีเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับประเทศไทย เรารู้จักกันในนามว่าเมืองพระตะบองนะคะแล้วรู้ไหมคะว่าคนขแมร์เองจริงๆแล้วเขาเรียกเมืองนี้ว่าอะไร เสียงขแมร์ออกว่าบัดดอมบองนะคะคำว่าบัดดอมบองแปลว่ากระบองหายตะบองหายนะคะคนขแมร์เชื่อว่านะคะในตำนานบอกว่าเพราะว่าที่แห่งนี้สถานที่แห่งนี้มียักษ์ที่มีกระบองอันศักดิ์สิทธิ์อยู่จึงทำให้บ้านเมืองมีความร่มเย็นเป็นสุขทำมาหากินได้เมืองพระตะบองก็เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำที่ทำนาได้ผลเป็นอย่างดีนะคะแต่ต่อมาเกิดอะไรขึ้นนะคะตะบองอันนี้ของตาตะบองกระยูงเนี่ยหายไปนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชาวบ้านเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าเมืองนี้บัดดอมบองกระบองหายนั่นเองค่ะที่พระตะบองนี่มีอะไรที่น่าสนใจจับอารมณ์ที่เราควรจะไปเที่ยวดูบ้างนะคะนี้เรามาดูทีละที่นะคะว่าศาลากรุงบัดดำบองหรือเป็นจวนผู้ว่านั้นนะคะมีความสวยงามอย่างไรมีความสำคัญอย่างไร ถ้าเปรียบเทียบดูแล้วนะคะที่ ศาลากรุงเขตบัดดำบองกับที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นแปลนอันเดียวกันเหมือนกันเลยค่ะปราสาทบานอนนะคะคำว่าบานอนเป็นคำนามมาจากกริยาศัพท์ว่าบน บนก็เหมือนบนภาษาไทยเรานั่นแหละค่ะ ทีนี้ปราสาทบานอนสำคัญอย่างไรเพราะว่าปราสาทนี้ได้ชื่อว่าเป็นที่ที่รับแก้บนได้ทั่วทุกแห่งในพระราชอาณาจักรกัมพูชาหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาเราไปบนที่ใดก็แล้วแต่ในขอบเขตกัมพูชานะคะท่านสามารถไปแก้บนได้ที่ปราสาทบานอนไม่จำเป็นต้องไปณสถานที่ที่เคยบนเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นคนไทยคนกัมพูชาเนี่ยมีความเชื่อถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือนเหมือนกันเวลาเราไปบนที่ไหนเราก็สามารถไปเลียบานอนคือไปที่ปราสาทบานอนได้ที่เดียวครบจบทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
คราวหน้าเรายังจะได้สนุกสนานกับการพูดและเรื่องราวของเขมรกันอีกอย่างแน่นอนค่ะ แต่น่าเสียดายวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ
លាសិនហើយ។
Listen Hi.